พาคุณผู้ชมไปดูความสวยงามด้านวัฒนธรรมเป็นพหุวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะสงกรานต์ที่ผ่านมาเป็นพิธีแห่นางดานซึ่งเป็นพิธีโบราณเมืองคอนที่สืบทอดมาอย่างยาวนานและยังเป็นต้นแบบของพิธีตรียมประวายแห่งกรุงรัตนโกสินทร์อีกด้วยค่ะ
หมู่พราหมณ์กล่าวนมัสการพระอิศวรผู้เป็นใหญ่ในจักรวาลเป็นปฐมบทก่อนเลิกขบวนแห่นางดาน คือเวลาช่วงโพล้เพล้ ยามนกกากลับคืนรัง สิ้นแสงพระอาทิตย์ความมืดยามราตรีเข้าปกคลุม ขบวนแห่นางดานมหาสงกรานต์นครศรีธรรมราช ประกอบด้วยกระดานสามแผ่น สลักรูปพระจันทร์พระอาทิตย์บนแผ่นแรก พระแม่ธรณีและพระแม่คงคา ทั้งสามแผ่นประดิษฐานบนเสลี่ยง พร้อมเครื่องสักการะออกแห่แหนไปตามเส้นทาง มีเพียงแสงสว่างจากท่อนขี้ใต้เท่านั้น
แล้วก็ในกระดานเสี่ยงทายก็มีพระอาทิตย์พระจันทร์ แล้วก็ พระแม่คงคาพระแม่ธรณีนะครับ เพื่อทำการเสี่ยงทายเหยียบพื้นผิวโลกก็คือเหยียบมายังพื้นโลกก็คือแม่ธรณี ว่า เมื่อ มหาเทพเสด็จลงมามาเหยียบพื้นผิวโลกว่าจะดูว่าโลกรับการ ทานได้แค่ไหน ครับแล้วก็ผืนน้ำ จะได้แค่ไหน อันนี้คือการเสี่ยงทายว่า จะอยู่ได้ไหมจะทานได้ไหม แต่เมื่อผ่านได้แล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแก่มวลมนุษย์โลกครับ
พิธีกรรมแห่นางดานเป็นมรดกทางวัฒนธรรมบรรพบุรุษเชื้อสายพราหมณ์และชาวเมืองนครศรีธรรมราช สืบเนื่องจากพราหมณ์มีความรุ่งเรืองมาก่อนที่พระพุทธศาสนาจะเข้ามาถึงคาบสมุทรทะเลใต้ พราหมณ์เมืองนครศรีธรรมราชยังมีสายสัมพันธ์เชื่อมโยงไปจนถึงพราหมณ์ผู้ปฏิบัติราชการในราชสำนัก นับแต่ครั้งสมัยอยุธยามาจวบจนปัจจุบัน หรือแม้แต่ประเพณีตรียัมปวายตรีปวายในพระนคร แม้จะไม่มีประเพณีเช่นอดีตนั้นแล้ว แต่ร่องรอยการสืบสายที่มาจากเมืองนครศรีธรรมราชเป็นความภาคภูมิใจของผู้สืบทอดสายเลือดพราหมณ์เมืองนครไม่เคยจางหาย
แต่ที่นครศรีธรรมราชนะครับเป็นรากเหง้า ของศาสนาพราหมณ์ นะครับที่มีประเพณีดั้งเดิมมีประเพณีโบราณนะครับโดยมีมีร่องรอยของวัฒนธรรมอยู่มากมายไม่ว่าจะฐานพระสยมนะครับศิวลึงนะครับหออิศวรหอพระนารายณ์แล้วก็มีหอชิงช้าแห่งนี้นะครับอยู่ที่นี่นะครับเราเราจะต้องเอาเอกลักษณ์อัตลักษณ์นะครับอันนี้ของนครศรีธรรมราชนะครับมาชูนะครับว่านะครับเราเป็นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม
ในยะทางความเชื่อช่วงเปลี่ยนศักราชมหาสงกรานต์นางกระดานทั้งสามจะถูกอัญเชิญเข้าสู่มณฑล ประดิษฐานในหลุมหน้าเสาชิงช้า รอรับพระอิศวรผู้เป็นใหญ่ในจักรวาลได้เวลาเสด็จมาเยือนโลกมนุษย์ ทดสอบความมั่นคงของแผ่นดินแผ่นน้ำเพื่อให้บรรดามวลมนุษย์โลกได้อยู่ดีมีสุขบนความมั่นคงนั้น จากนั้นมีการจำลองพิธีโลชิงช้าและการไร่รำของบรรดานาลิวันกวักเล่นน้ำตามตำนานเพื่อสร้างความร่มเย็นไปทั่วทั้งโลก
การแห่นางดานนะครับเป็นประเพณีเก่าแก่ที่หายสาบสูญไปนานนะครับเป็นไฮไลท์จริงๆของเทศกาลมหาสงกรานต์เป็น ประเพณีความเชื่อนะครับตาม ความเชื่อทางศาสนาพราหมณ์นะครับที่จะมีการต้อนรับพระอิศวรที่เสด็จลงมาซึ่งพิธีแห่นางดานนะครับพิธีโลชิงช้า นะครับเป็นเป็นประเพณีที่หายสาบสูญมานานแล้วนะครับเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยหนึ่งเดียวในโลกจริงๆนะครับที่ยังมีการมีการแสดงอย่างนี้อยู่นะครับ
นับแต่ฟื้นฟูกลับมา ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถือเป็นการนำประเพณีสำคัญกลับมาสู่เมืองนครศรีธรรมราช ในช่วงเปลี่ยนศักราชมหาสงกรานต์ นี่คือจุดแข็งของความงดงามทางวัฒนธรรม ถูกพัฒนาสร้างคุณค่าด้านเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในยุคใหม่ บนพื้นที่อนุรักษ์วัฒนธรรม ปัจจุบันวัฒนธรรมนางดานดูเหมือนจะหลงเหลืออยู่เพียงที่เดียวในประเทศไทยแล้ว หรือที่เดียวในโลกก็ว่าได้ กฤษณะ ทิวัฒน์ศิริกุล ThaiPBS นครศรีธรรมราช รายงาน